My Modify สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูหม้อหุงข้าวนะครับ อาการของหม้อหุงข้าวตรงนี้ก็คือ อ่าเด้งก่อนสุกนะครับ คือเวลาเราหุงข้าวไปข้าวก็ยังไม่ทันสุกเลยนะครับ มันก็เด้งขึ้นแล้วอย่างเงี้ยนะครับ ก็ คือก่อนอื่นผมก็ออกตัวไว้ก่อนนะครับ ว่าผมไม่ใช่ช่างซ่อมหม้อหุงข้าวนะครับ แต่เราก็ชอบที่จะทำงาน ดี ไอ วาย นะครับ ในการซ่อมอุปกรณ์ต่างๆ ด้วยตัวของเราเองโดยที่เราไม่ต้องง้อช่างนะครับ ก็วันนี้ยี่ห้อ ยี่ห้อนี้นะครับ อาการก็ตามที่พูดไปเมื่อกี้นะครับ คือเขาจะ เด้งก่อนนะครับ ก่อนที่ข้าวจะสุก ดังนั้นแล้ว คือผมก็ได้ เรียนรู้ในใน YouTube มาเหมือนกันนะครับ เขาบอกว่าคืออาการ อาการมีประมาณ สาม อาการนะครับ อาการเด้งก่อนสุกนะครับ อาการที่หนึ่งก็คือ ตรงก้นก้นหม้อนะครับ ก้นหม้อก็จะเป็นสนิมคราบสกปรกอย่างเงี้ยนะครับอ่าแล้วอาการต่อมานะครับ น่าจะเกิดจาก ตรงตรงถาดนะครับ ตรงถาดของเทอร์โมสตัทสกปรก อีกอาการหนึ่งก็คือก็เทอร์โมสตัทเสียไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ ก็ เดี๋ยวเราลองมาแกะกันดูนะครับ ครับอาการที่เขาบอกนะครับก็คืออ่าตรงก้นหม้อนะครับ ก้นหม้อมันสกปรก ซึ่งตัวนี้ผม ก่อนหน้านั้นผมขัดมาเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ วิธีการขัดของผมก็คือผมไม่ได้ใช้สกอตไบรท์ขัดนะครับ ผมก็ใช้ตัวนี้เลย <laughs> ใช้ตัวเจียนี่เลยนะครับ ฝอยๆเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นเป็นแบบ เส้นทองเหลืองนะครับ ขัดเลยนะครับ ใช้สว่านขัดนะครับ ก็ผลก็คือออกมาแบบนี้นะครับ คืออันนี้ผมก็ ไม่แน่ใจว่าเป็นเป็นวิธีการที่ถูกต้องหรือเปล่านะครับ โดยใช้เจ้าสว่านขัดนะครับ แต่ก็ออกไวดีนะครับ ก็อันนี้คือผมออกตัวไว้ก่อนนะครับท่านไหนที่ว่าเป็นช่างหม้อหุงข้าวนะครับ ผมขัดโดยขัดแบบไม่ถูกต้องก็ แนะนำใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ก็อันนี้คือผมแก้ปัญหา หนึ่งอย่างไปแล้วละเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ ก็คือก้นหม้อ คือก่อนหน้านั้นมันแบบเต็มแบบคราบเต็มหมดเลยนะครับ คือเขาบอกว่าอาจจะเป็นคราบก้นหม้อก็ได้ อันนี้ผม แก้ปัญหาไปหนึ่งอย่างนะครับ อาการต่อมา สิ่งที่จะแก้ปัญหาต่อมาก็คือข้างในนะครับ ข้างในตรงนี้นะครับ ตรงตรงตรงจานนำความร้อนตรงนี้นะครับ ก็มันสกปรกนะครับ อันนี้ผมก็ใช้สว่านขัดเหมือนกันนะครับ ผมก็ใช้สว่านขัดตลอดถึงแล้วก็ขัดนะครับทำความสะอาดนะครับ บางทีมันอาจจะมีเม็ดข้าวอะไรต่างๆตกลงไปอย่างเงี้ยนะครับ ก็ คือผมลองแก้สอง สองอย่างนี้ก่อนดูว่ามันยังตัดอยู่ไหมนะครับถ้าแก้สองอย่างนี้แล้วยังยังไม่ได้ผลนะครับผมก็จะเปลี่ยนตัวนี้นะครับก็คือตัวเทอร์โมสตัทซึ่งจะต้องแกะข้างล่างแกะออกมานะครับ สรุปอีกทีหนึ่งนะครับอาการหม้อหุงข้าวเด้งก่อนสุกนะครับผมก็แก้ปัญหาโดยการขัดก้นหม้อให้สะอาดนะครับซึ่งเดิมทีมันสกปรกมากนะครับแล้วก็แก้โดยการทำความสะอาดแผ่นหน้าสัมผัสตรงนี้นะครับสอง สองอย่างก่อนถ้ายังไม่เป็นผลเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวเทอร์โมสตัทนะครับซึ่งอยู่ข้างในซึ่งตอนนี้ผมยังไม่เปลี่ยนเพราะว่าผมยังไม่ได้ซื้อมานะครับก็จะลอง แก้สองวิธีนี้ก่อนนะครับ แล้วผมเช็คดูนะครับหม้อหุงข้าวตัวนี้ก็ด้านล่างรู้สึกว่า ฟิวส์นะครับฟิวส์มีขาดด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองอดูฟิวส์ข้างล่างนะครับว่าขาดยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดฟิวส์ให้ดูว่าอาการฟิวส์มัน ขาดเนี่ยมันขาดยังไงนะครับ ฟิวส์ขาดนะครับ มีมีคือมีคือเขามีหลายอาการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด้งก่อนสุกก็ใช่ฟิวส์ขาดก็ใช่ตรงนี้นะครับตัวนี้คือฟิวส์ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือฟิวส์นะครับฟิวส์ อ่า อ่าตัวนี้คือฟิวส์นะครับ ฟิวส์ขาดครับรู้ได้ยังไงว่าขาดวัดสิครับอ่าเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะ อ่าฟิวส์ขาดนะครับ อ่าผมก็หมุนไปที่เอ่อ ภาพความต่อเนื่องนะครับ อ่าโอเคนะครับคือถ้าเราแตะแล้วนะครับถ้าฟิวส์ไม่ขาดมันต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหมมันต้องมีเสียงดังแบบนี้ใช่ไหมครับ อันนี้คือฟิวส์ไม่ขาด แต่อันนี้ผมแตะด้านเดียวกันก่อนนะครับอ่ะทีนี้นะครับอันนี้ผมอ่าดำผมแตะฝั่งหนึ่งแล้วแดงผมก็แตะอีกฝั่งหนึ่งสังเกตไหมครับคือไม่มีเสียง ดังขึ้นมาเลยอันเนี้ยฟิวส์ขาดนะครับก็ต้องเปลี่ยนฟิวส์ นะครับฟิวส์ขาด ถ้าฟิวส์อันไหนที่ดีนะครับอ่าอันนี้คือตัวที่ดีนะครับผมลองลองวัดดูนะนะครับแตะด้านนี้เสร็จแล้วก็แตะด้านนี้ สังเกตได้ยินเสียงไหมครับ นี่อันนี้คือฟิวส์ดีเดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้เปลี่ยนนะครับฟิวส์ก็ ขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบห้าองศานะครับที่ทนทนความร้อนได้นะครับผมมีตัวนี้ผมก็จะใช้ตัวนี้แหละในการเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวเราจะเอาตัดเอาฟิวส์ตัวนี้ออกเสร็จแล้วก็เปลี่ยนฟิวส์ใหม่เสร็จแล้วก็ประกอบเครื่อง นะครับแล้วก็ลองหุงดูนะครับถ้าหากว่านะครับถ้าหากว่านะถ้าหากว่ายังยัง ไม่สุกนะครับยังเด้งก่อนสุกเหมือนเดิมนะครับผมก็จะต้อง รื้อเอาตัวข้างในตรงเนี้ยออกนะครับก็เป็นตัวตัดเขาเรียกว่า คือเป็นตัวเทอร์โมสตัทที่อยู่ข้างในก็ต้องเปลี่ยน วิธีการเปลี่ยนก็คือคือต้องเปลี่ยนใหม่เลยอะนะครับซื้อของใหม่มาใส่เลยแต่ตอนนี้ผมยังไม่เปลี่ยนเพราะว่าผมยังไม่ได้ซื้อมานะครับก็จะแก้ไขเบื้องต้นแบบนี้ไปก่อนนะครับโดยการขัดหน้าสัมผัสนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนฟิวส์เสร็จแล้วก็ประกอบนะครับ ครับเดี๋ยวผมก็จะเชื่อมฟิวส์นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะ ทาด้วย ตะกั่วก่อนนะครับเอาตะกั่วไลท์ตรงนี้ก่อน เพื่อจะได้เชื่อมง่ายนะครับ อ่ะเสร็จครับ อันนี้ออกครับ อ่ะอันนี้เรียบร้อยแล้วล่ะนะครับสำหรับ ฟิวส์ อ่า เรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองวัดดูอีกทีนึงนะครับ เมื่อกี้ไม่มีเสียงดังเลย นะครับฟิวส์ขาดทีนี้ เสียงจะมาหรือไม่นะครับถ้าไฟคือถ้าฟิวส์ไม่ขาดมันต้อง มันต้องดังแบบนี้นะครับ อ่าแตะดูครับ แตะดู อ่าอันนี้เรียบร้อยนะครับก็ฟิวส์ดีละ นะ เรียบร้อยนะครับ อ่ะทีนี้เราก็จะเอาอันนี้เป็น เส้นท่อเส้นใยเป็นฉนวนนะครับฉนวนกันความร้อนด้วยแล้วก็กันไฟช็อตด้วยนะครับเราก็เอาสวมไว้เหมือนเดิมครับ อันนี้มาจากโรงงานนะครับ แล้วก็สวมไว้เหมือนเดิมอ่า สวมไว้แบบนี้นะครับ อ่า อ่าสักนิดนึงนะครับ ครับสำหรับท่านที่แกะยากนะครับฝาด้านล่างไม่รู้ว่าจะหาน็อตตรงไหนนะครับก็คือ บางทีเขาจะมีน็อตอยู่ด้านข้างแบบนี้นะครับซึ่งน็อตเนี่ยแน่นอนบางทีมันหาไม่เจอเขาจะมีสติ๊กเกอร์ ติดเอาไว้อยู่นะครับก็เราต้องแกะสติ๊กเกอร์ออกมาก่อนแล้วก็ถึงจะขันน็อตออกมาได้นะครับบางทีก็หาตั้งนานไม่รู้ว่าน็อตอยู่ตรงไหนนะครับด้านล่างก็ไม่มีรอบๆก็ไม่มีนะครับ ลูบๆดูมันจะ เป็นหลุมๆนะครับตรงนั้นก็คือเป็นที่อยู่ของน็อตนะครับอันนี้เป็นเฉพาะบางยี่ห้อนะครับก็อันนี้แถมให้นะครับเผื่อบางท่านอาจจะแกะยากนะครับโอเคนะครับตอนนี้ เ เชื่อว่าไฟเข้าเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับเพราะว่าเราเชื่อมฟิวเข้าเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้ว เ เราทำความสะอาดนะครับก้นหม้อกับ ถาดของเทอร์โมสตัทนะครับถ้ายังไม่ดีก็ต้องเปลี่ยนเทอร์โมสตัทนะครับอันนั้นเป็นช็อตอีกช็อตหนึ่งนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะลองเอาไปหุงดูก่อนว่าข้าวสุกดีหรือไม่นะครับโอเคนะครับ ตามมาเลยครับ ครับหลังจากเราได้ ซ่อมไปเรียบร้อยนะครับ ก็คือเดิมที เด้งก่อนนะครับเครื่องหม้อหุงข้าวเครื่องนี้นะครับเด้งก่อนตอนนี้นะครับเรามาดูผลการซ่อมนะครับอันนี้ก็ตักไปเมื่อกี้จานสองจานละนะครับก็ตอนนี้ก็คือสุกตามปกตินะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมตักข้าวให้ดูนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ ไม่มีปัญหาแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองลองลองชิมดูนะ นะครับ โอเคนะครับ ก็ สุกตามปกตินะครับ อ่ะสรุปแล้ว หม้อหุงข้าวเครื่องนี้นะครับก็คือเด้งก่อนสุกเราไม่ต้องไปเปลี่ยนอุปกรณ์อะไรต่างๆเลยนะครับเพียงแค่ ขัดก้นหม้อนะครับขัดก้นหม้อ อ่า แล้วเราก็ขัดขัดก้นหม้อที่หุงแล้วก็ขัดก้น ถาดของ ตัวนี้นะครับตัว ตัวตัวเช็คความร้อนตรงนี้ นะครับก็แค่สองที่ทำความสะอาดนะครับ ก็ไม่ต้อง เข้าร้านซ่อมเลยเราซ่อมเองนะครับ ดังนั้นแล้วเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเทอร์โมสตัทด้วย นะครับโอเค นะครับ เพื่อนๆถ้าหากว่ามีปัญหาข้าว หุงแล้วมันเด้งก่อนนะครับก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ อ่ะวันนี้ก็ คลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ